วันนี้เราเป็นงานมงคลแขกเหลือมากล้นมากันพลุกพล่านเพราะเป็นพิธีแต่งงานผู้คนโจทย์ขานพูดกันอึนเอ็ด ตะเบิ้มแล้วเขาเป็นเจ้าภาพกินกันเต็มข้าบลาบหมูลาบเป็ด เจ้าเบ่าวละอายุ19เจ้าเบ่าวละอายุ19ส่วนเจ้าสาวละอายุ17เดี๋ยวต้องส่งตัวเข้าหอคืนนี้ละหนอต้องเหนื่อยต้องเหน็ด
จ้า
เจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงว้าวเจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงคืนนี้ยังแจ้งแล้วไม่สี่ก็เจ็ด
โห
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวว้าวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขา
เขาอะไร
นอนด้วยก็
อะไรมึงวะ
โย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  โดวงดาวเขาไม่โยตรงไหนเนี่ย คุณจะอยู่ไม่นานถ้าละลงนี้
ทำไมอ่ะ
เจ้าโผยังติ๊งตอง
เสร็จยัง
เดี๋ยวแล้วน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดหนึ่งพ่อ
มีเป็นกลอนไหม
ได้ครับ ของผู้ชาย พ่อให้มา ตั้งแต่เกิด แสนประเสริฐจงภูมิใจใช้เต็มที่ บางคนสั้นบางคนยาวไม่พอดี ต่างก็มีเหมือนกันอย่าหวั่นใจ ของผู้ชาย หญิงชอบเอาไปใช้
ใช่
แต่งงานไปเธอใช้แน่แม่จอมวุ่น จะสั้น จะยาวใช้ลูกเดียวเชียวแม่คุณ ผมพูดถึงนามสกุลคุณคิดอะไร แหมของมึงมีท่อนหนอนเงาะเนี่ย ทำเป็นพงาด
อะไรของมึงพูดอะไรของมึงนะ ผมพูดถึงอะไร
นามสกุล
หมดยัง
ชอบ
อย่าได้ประนามย้ำเมงกู
ชอบพระเอกตอนช็อตแต่ขออีกทีได้ไหม
ได้
จะสั้นจะยาวใช้ลูกเดียวเฉียวไม่คุณผมพูดถึงนามสกุลคุณคิดอะไร ดีๆดีๆทั้งนั้นคณะเนี่ย